กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้นะคะ อย่างที่พี่นกบอกไปเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าในช่วงใกล้เปิดเทอมแบบนี้นะคะ ร้านปักจากเสื้อนักเรียนนะคะเขาตรึงราคากันไว้ที่กี่บาทค่ะ ร้านปักจากขอนแก่นค่ะ ประกาศตรึงราคาปักชุดนักเรียนเริ่มต้นตัวละ 50 บาทเท่าเดิมค่ะ ย้ำชัดนะคะว่าเศรษฐกิจไม่ดีค่ะ ไม่อยากจะไปซ้ำเติมผู้ปกครองด้วยราคาที่จะต้องจ่ายมากไปกว่านี้ค่ะ บรรยากาศในช่วงใกล้ถึงวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปี 2567 ค่ะ พบว่าเหล่าบรรดาผู้ปกครองนะคะ ก็ยังคงพาบุตรหลานมาเลือกซื้อชุดนักเรียน แล้วก็อุปกรณ์การเรียนประเภทต่างๆ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็นี่เลยค่ะ การนำชุดนักเรียนใหม่แล้วก็ชุดเก่านะคะ มาใช้บริการปักชื่อสกุลกันอย่างคึกคักเลยค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านสมรการปักค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมถนนชีท่าขอน ด้านข้างสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะ เพราะว่าปีนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็นำเสื้อผ้าชุดนักเรียน ทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ โดยส่วนใหญ่ปีนี้เป็นเสื้อพี่ส่งต่อให้น้องค่ะ
ค่ะ
นำมาเลาะแล้วก็ปักใหม่มากกว่าถึง 80% เลยค่ะ
อันนี้ดีเลยนะคะเสื้อพี่ส่งต่อให้น้องจะได้ประหยัดค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนางสมรเวียงวิเศษอายุ58ปีเป็นเจ้าของร้านสมรการปักขอนแก่นนะคะก็บอกว่าตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์ค่ะผู้ปกครองก็นำเสื้อเก่าแล้วก็เสื้อใหม่ไปใช้บริการที่ร้านอย่างต่อเนื่องนะคะปีนี้ถือว่าไปเร็วกว่าทุกปีค่ะถือว่าเป็นการเตรียมการที่ดีเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงวันเปิดเรียนแล้วเพราะว่าถ้าเปิดแล้วลูกค้าก็จะเยอะนะคะชุดแรกที่นำมาใช้บริการจะเป็นเสื้อเก่าจากพี่ที่ส่งต่อให้กับน้องอันนี้จะต้องเลาะชื่อเก่าออกก่อนแล้วก็ปักชื่อใหม่ถ้านำไปช้าโอ้โหกว่าจะเลาะออกเสร็จกว่าจะปัก
ค่ะ ค่ะ คิวเยอะ
ชื่อใหม่นะคะคิวจะแน่นมาก
ค่ะ
ส่วนการเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะถ้าเสื้อตัวเก่าก็จะคิดค่าบริการ20 บาทเท่านั้นเองค่ะแต่ถ้ามีหมายเลขแล้วก็ชื่อโรงเรียนด้วยก็จะเพิ่มมาอีก10 บาทค่าบริการปักจะเริ่มต้น50 บาทก็ถือว่าเป็นการตรึงราคานะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ไม่อยากจะขึ้นราคาเป็นการซ้ำเติมผู้ปกครองไปฟังเสียงเจ้าของร้านสมรการปักขอนแก่นค่ะ
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์มาแล้ว
มาเลย
เดือนเมษาเลย
อ่าทำไมปีนี้คนเอามาเร็วจังเลยแม่
แต่ เพราะว่า
ตื่น คนตื่นตัวดี
มันเป็น จังใดล่ะ
ครับ
เป็นเสื้อพี่ให้น้อง
อ่า
เพิ่นสิเป็นขาประจำเฮาจังสิแหม
ครับผมครับผม
แล้วเพิ่นเอาเสื้อเก่าลูกมาเลาะแล้วก็ให้น้องของเอี้ยเป็นน้องเสีย
อืม อืม
มันหลายปีนี้นี่มีแต่เสื้อ
อืม
เลาะเยอะ
อ่า บ่ค่อยมีเสื้อใหม่บ่ครับ
เสื้อไหมก็หลาย
อืม
เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยรับล็อก
อืม
ปัญหาคือของเขาคือทางร้าน
เรามีการปรับราคาปรับหยังขึ้นบ่แม่
กะ ถ้าเลาะมีตั้งแต่ปรับเลาะซื่อๆเลาะปกติแล้วเขาเลาะ20
อืม
บาทเป็นบ่
ครับ
บัดนี้ค่ะถ้าเขาเลาะ ซื้อโรงเรียนพร้อม
อืม
ซื้อเขาพร้อมเนี่ยก็ปัก ค่าเลาะเขาสิคิด30 บาท
อ๋อ
แต่ราคาปากก็คือเก่า
แต่ว่าถ้าเขาเลาะซื้อนามสกุลเนี่ยเขาสิคิด20
อืม
แต่ราคาปากกระเก่า 50 บาท
ราคาปักน่ะ 50 บาท
อืม
ราคาเก่า
อืม
หมดบ่ขึ้นราคา
อืม
อืม
ค่ะก็คือถ้าเลาะแค่ชื่อสกุลกับโรงเรียนเนี่ย30
นะคะ
บาท
ค่ะ
แล้วก็ไปปักชื่อใหม่50 บาทก็จะรวมเป็น 80 บาทแต่ถ้าเลาะแค่ชื่อนะคะแล้วก็ปักใหม่เลยก็ตัวละ70
อืม
บาทก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองอยู่แต่ว่าก็พอบวกไปนะคะหนึ่งคนนี้จะต้องมีเสื้อกี่ตัว
อืม ค่ะ <laughs> เสื้อนักเรียนเสื้อลูกเสือแล้ว
อ่า ชุดพละ
ชุดพละชุดพละเนี่ยบางที่อาจจะไม่ปักนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แค่ชุดนักเรียนก็หลายตัวแล้ว <laughs> ค่ะ
อืม ก็คูณไปนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองในพื้นที่ของจังหวัด KhonKaen
แต่เด็กๆอ่ะตื่นเต้นเวลาได้ปักชื่อใหม่อ่ะ
อืมค่ะ
ชอบชอบจำได้ว่าตอนเด็กอ่ะชอบแบบชอบมากเลยแล้วก็จะจับดูชื่อนามสกุลตัวเองแล้วก็ดูแบบภูมิใจ
ภูมิใจดีใจเหมือนจะได้เปิดเทอมได้ไปเจอเพื่อนเนาะ
<laughs> ได้เปิดเทอมแล้วนะคะ
ค่ะ